สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องของฝาหม้อน้ำ ของรถยนต์ นะครับวันนี้ผมนำมาเปรียบเทียบนะครับสองตัวนี้นะฮะ สองตัวนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร อันนี้ผมเป็นเรื่องของฝาหม้อน้ำ Vios นะครับ อันนี้เครื่องเย็นแล้วนะเปิดได้ปกติก็ห้ามเปิด ในขณะที่เครื่องร้อนนะครับ เนี่ยผมเปิดออกมา ดูด้านนี้นะครับ เนื่องจากว่าประสบการณ์ที่ผมพบนะครับ เกี่ยวกับฝาหม้อน้ำนะครับ ผมไม่ได้คำนึงถึงว่าฝาหม้อน้ำจะเป็นอย่างไรใช่ไหมฮะ เกือบจะทำให้เครื่องยนต์นี้พังนะครั้งหนึ่งผมได้เดินทาง ไปไกลนะครับ แต่ว่าไม่ได้ตรวจฝาหม้อน้ำนะฮะ ซึ่งฝาหม้อน้ำที่ใช้อยู่นะผมก็ไม่รู้ว่าตรงนี้มันหัก และดันเข้าไป ในหม้อน้ำนะครับตรงนี้หลุดลงไปเลยนะครับ แล้วก็สปริงเนี่ย นะฮะสปริงแบบเนี้ย แข็งตัวนะฮะไม่สามารถขยับได้ ทำให้ความร้อนขึ้นนะฮะ จนผมต้องจอดรถตลอดเวลาและปล่อยเครื่องเย็นแล้วก็ เติมน้ำดันออกหมดเลยนะครับดันออกหมดเลย เติมน้ำปกติลงไปนะครับ ก็ ขับไปอีกประมาณ5กิโล10กิโลก็ร้อนอีกเราก็ต้องทำแบบนี้ตลอดจนถึงเส้นทางนะครับ เพราะไม่ให้เครื่องร้อนจนเครื่องยนต์พังนะครับ ทีนี้ปัญหาของ ฝาหม้อน้ำก็คือ นะครับถ้าเราตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาเรื่องของสปริงนะฮะไม่ตายนะครับ ไม่ตาย นะครับตรงนี้ไม่หลุดนะฮะ สองตัวนี้ต่างกันนะครับ เราจะกดนะฮะ จะกด อันนี้คือเบามือหน่อยนะครับ ส่วนตัวนี้ อันนี้หนักมือหน่อย อันเนื่องจากว่าสปริงเนี่ยความแข็งของสปริงเขาวัดเป็นบาร์นะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็ 0.9 บาร์อันนี้ 1.1 บาร์ แสดงว่าตัวนี้มีสปริงที่แข็งกว่า หมายความว่า ถ้าเราใช้ตัวนี้ไปความร้อนในหม้อน้ำเมื่อถึงระดับ ที่ มันจะมีแรงดัน ไม่ถึงกับจุดเดือดนะฮะประมาณ90 90 80ถึง90 อะไรประมาณนี้ครับเซลเซียสในความร้อนนะครับ ถ้าถึงจุดเดือดก็คือ100 องศาเซลเซียส เมื่อมีแรงดันด้วยความร้อนของน้ำในหม้อน้ำนะครับ ตัวนี้มันจะดันสปริงนะครับดันสปริงให้เข้าไปอย่างนี้นะครับ ฝาหม้อน้ำก็จะมีลักษณะเปิดน้ำก็จะไหลเข้ามาฝั่งนี้นะครับ เข้ามานะครับ เพราะนั้น นะครับ น้ำก็จะไหลเข้ามาท่อพัก มันจะไหลแล้วก็ดูดนะฮะ ดูดเข้าดูดออกก็ไหลแล้วก็น้ำก็จะวนเวียนอยู่ในหม้อน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นความแข็งของสปริงเป็นเรื่องสำคัญ นะครับตัวนี้จะแข็งกว่าเห็นไหมกด ตัวนี้จะอ่อน นะฮะ อันนี้ผมใช้ 0.9 บาร์เพราะฉะนั้น ความแข็งของสปริงก็จะไม่มากนะครับ อันนี้ผมเลิกใช้ไปแล้วนะครับก็คือ 1.1 บาร์ 1.1 บาร์ก็เท่ากับ 1.10 เท่ากับ 110 K บาร์นั่นเองนะครับ เนี่ยนะฮะประมาณนั้น นะครับพอวัดเป็นบาร์นะครับ อันนี้ ไม่ถึง100นะครับไม่ถึง100 บาร์ นะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลือกใช้นะฮะ Vios ตัวนี้เลือกใช้ 0.9 บาร์เพราะสปริงมันอ่อนนะครับ ความร้อนถ้าอยู่ในระดับ 80 90 หรือว่า 96 นะ น้ำก็จะดันขึ้นมานะน้ำก็ จะดันสามารถที่จะดันสปริงนี้ นำเข้าไปได้นะครับเพราะฉะนั้น ที่ผมนำมาพูดนี้นะฮะก็คือเป็นเรื่องของประสบการณ์ นะครับที่ทำให้เครื่องยนต์นี้ร้อนเกือบเครื่องยนต์พังมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องตรวจดูนะครับ เรื่องของสปริงว่ามันตายหรือยังสนิมขึ้นหรือยัง ถ้าท่านสามารถใช้ของแท้ได้นะครับอันนี้ของแท้หรือเปล่าผมไม่รู้นะครับผมซื้อมานะฮะมีตัวภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับเขาเขียนว่า never open when hot ก็คือ อย่าเปิดในขณะเครื่องร้อนนะฮะเปิดเครื่องร้อน ในขณะเครื่องร้อนก็น้ำมันจะพุ่งใส่หน้าของท่านนะครับน้ำร้อน นะครับเพราะแรงอัดของน้ำร้อนนะครับ90 80 96เลยนะความร้อนนะครับจากหม้อน้ำมันก็จะทำให้น้ำที่พุ่งขึ้นมานะครับ ต้องตรวจดูนะระวังเรื่อง ฝาหม้อน้ำนี่ดีนะครับอันเล็กๆเนี่ยสำคัญนะครับ ท่านถ้าไม่ตรวจดูอันเล็กๆแบบนี้นะครับท่านอาจจะเสียเงิน มากมายตามมาภายหลังนะครับ โอเคนะครับ ก็รถยนต์ Vios ก็ใช้ประมาณนี้ฮะ 0.9 บาร์หรือ 1.1 บาร์ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะเลือกใช้ นะครับ 0.9 บาร์นะฮะ ลักษณะต้องเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ต้องเคลื่อนตัวได้นะครับเห็นไหมต้องเคลื่อนได้ ไม่ตายนะฮะ ระวังอันนี้จะหักเข้าไปนะฮะถ้าหักเข้าไปเป็นพลาสติกนะครับฝังอยู่แล้วก็จะดันเป็นลูกยางแล้วดันนะฮะ ความร้อนได้ที่มันก็จะดัน เพื่อให้น้ำเข้ามาสู่ท่อพักได้นะครับ โอเคนะครับมาดูน้ำตรงนี้ นะครับ บางคนถามว่าอ้าวเราเปิดไปทำไมน้ำเราเย็นไม่เต็มนี้ไม่เต็มหรอกครับ มันก็จะอยู่เรื่อยๆพื้นนะครับเป็นเรื่องของปกติของ รถยนต์ที่เราไม่ได้สตาร์ทเครื่องและความร้อนยังไม่ขึ้นน้ำมันจะไม่ขึ้นมาถึงนี่นะครับปกติถ้าเราเครื่องเย็นนะมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะแต่ท้ายนี้นะฮะ โอเคนะครับคิดว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับไม่มากก็น้อยโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง เจเจ ฟรีไทม์ เครือข่ายสกิดข่าวด้วยนะครับสวัสดีครับ